สวัสดีครับ วันนี้พามาดูคอนโดโครงการใหม่ ราคาเริ่มเพียง สาม ล้านต้นๆแต่อยู่ใจกลาง ห้า แยกลาดพร้าว ที่นี่ The Privacy Jatujak ครับ Concept ของโครงการนี้คือ Live the Enchanting Moment ครับ หรือว่ามนต์เสน่ห์แห่งการใช้ชีวิต ซึ่งมนต์เสน่ห์ที่ว่านี้มีอะไรกันบ้าง ผมจะค่อยๆเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน มนต์เสน่ห์แรกเลยนะครับคือ Location ซึ่งก็อยู่ใจกลาง ห้า แยกลาดพร้าวเลยครับ แล้วก็ติดกับถนนวิภาวดีที่ขึ้นลงทางด่วนได้อย่างง่ายๆเลย หรือจะวนกลับไปลาดพร้าวเนี่ยก็มีซอยทะลุใกล้ๆเลยครับ โดยบริเวณนี้เนี่ยทุกคนก็อาจจะคุ้นเคยกับคำว่า Interchange Station ซึ่งคือจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้า สอง สายด้วยกัน ทั้ง เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ บี ที เอส ครับ โดยโครงการเนี่ยก็เชื่อมต่อไปยัง เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร หรือใครที่ใช้ บี ที เอส ก็สามารถใช้ Skywalk ไปยังสถานี ห้า แยกลาดพร้าวกันได้ง่ายๆ นอกจากนี้โครงการก็มีรถรับส่งไปยังสถานีรถไฟฟ้าด้วย ห้างเนี่ยก็เดินไปถึงเหมือนกัน เช่น เซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนียนมอลล์ หรือใครทำงานแถวนี้ก็มี Office Building เยอะมาก หรือจะปล่อยเช่าก็ได้ง่ายๆเลยครับ มนต์เสน่ห์ที่ สอง ก็คือ Design ครับ โครงการเนี่ยก็ได้รับรางวัล Asia Pacific Property Award ในปี สองพันยี่สิบสอง สาขา Architecture ด้วยแหละครับ The Privacy Jatujak นะครับเป็นตึกสูงเนี่ยสามสิบสี่ ชั้น มีทั้งหมด แปดร้อยสามสิบห้า ยูนิต แล้วก็มีที่จอดรถ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ รวมถึงมี อี วี Charger สำหรับคนรุ่นใหม่กับทุกคนแบบนี้กันด้วยนะครับ อาคารเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปทรงตัว L shape ตัวอาคารหันไปทางทิศตะวันตก แล้วก็มีการบิดเอียงองศาเพื่อหลบแดด แล้วก็เปิดมุมมองรับวิวสวนจตุจักรให้กว้างมากยิ่งขึ้น โดยภายนอกอาคารนะครับเราก็จะเห็นมีการใช้สีเป็นสีเข้มนะ เป็น background แล้วก็มีเส้นเป็น vertical เป็นสีขาวครับ เพื่อเน้นส่วนที่สูงที่สุด นั่นก็คือ Sky Cube Lantern Features ชั้น สามสิบสี่ ซึ่งก็เป็นกระจกบานใหญ่ โดยการออกแบบด้านในเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ Modern Luxury ที่ใช้ทั้งสี copper สีดำ แล้วก็หินอ่อน ผนวกเข้ากันได้อย่างกลมกลืน ก่อนเราจะเข้าสู่โครงการกันนะครับ เราจะเห็นเป็น Hidden Forest ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นการเปลี่ยนอารมณ์จากถนนวิภาวดีเข้ามาสู่ตัวโครงการ ถึงแม้ว่าจะอยู่ติดกันแบบนี้นะ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถซับเสียงกันได้ด้วย ก็จะมีทั้งความเขียวของต้นไม้นะที่วางเอาไว้แบบนี้ แล้วก็มีเสียงชิลๆของน้ำพุกันด้วยนะครับ คืออารมณ์เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราเชื่อมต่อสวนจตุจักรเข้ามาสู่ตัวโครงการ แต่อีกหนึ่งข้อดีเนี่ยคือพื้นที่ตรงนี้นะครับจะร่มรื่นตลอดทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่าก็ได้การบังแสงได้ทั้งตัวอาคาร แล้วก็อาคารฝั่งนู้นกันด้วยครับ ถัดเข้ามาครับก็จะมีจุด drop off สูง สิบสอง เมตร แล้วก็เชื่อมต่อไปยัง lobby lounge ครับ ซึ่ง floor to ceiling เนี่ยสูงมากกว่า ห้าจุดสอง เมตรด้วยกัน คือให้อารมณ์เหมือนว่าเราอยู่ล็อบบี้โรงแรมระดับ ห้า ดาวเลย แล้วก็มีกิมมิคครับ คือผนังตกแต่งเป็นหิน White Onyx ซึ่งเรื่องของแสงเนี่ยเมื่อมาเล่นกับ lighting ต่างๆ แล้วก็หิน Phantom White เนี่ยที่บันไดวนครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากจริงๆ ซึ่งยังเชื่อมต่อไปยังส่วนกลางอีก สอง ห้อง คือ e-library แล้วก็ meeting room โดยส่วนกลางจุดนี้ครับก็เปิดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็จุดนี้เองครับเชื่อมต่อไปยังลานจอดรถ ถ้าเกิดลูกบ้านเนี่ยมีคีย์การ์ดก็สามารถ access เข้าจากจุดนี้กันได้เลย ขึ้นมากันที่ชั้น แปด ก็เจอโซนสีเขียวที่มองไปทางฝั่งนั้นเนี่ยก็จะเห็นสวนจตุจักร ซึ่งเป็นแนวคิดของสวนนี้ก็คือการที่เราเนี่ยได้นั่งอยู่ในสวนของโครงการ แต่ยังสามารถมองเชื่อมไปยังสวนพื้นที่ด้านนอกนั่นก็คือสวนจตุจักรนั่นเอง เหมือนว่าทั้งสองสวนเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว การออกแบบครับก็คำนึงถึงทั้งผู้อยู่อาศัยในห้องพัก แล้วก็ผู้ใช้ส่วนกลางด้วย โดยก็ทำเป็น sunken seat ให้ไม่อยู่ในระดับสายตาเดียวกันครับ และทางฝั่งตรงข้ามโครงการนะ ผมบอกเลยว่าแถวเนี้ยมีออฟฟิศเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Sun Tower ที ที บี Thai Bev รวมถึงที่กำลังจะเปิดอย่างเป็นทางการด้วยอย่าง S Oasis ครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานแถวนี้ตรงนี้สะดวกมากๆครับ ส่วนกลางที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ครับ อยู่บนชั้น สามสิบสี่ ตรงนี้เลยครับ เราจะเห็นว่ามี Facility เนี่ยครบครันมากเลย Floor to Ceiling ตรงนี้นะครับ มีความ Oversize ห้าจุดห้า เมตรด้วยกันเลยฮะ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่า Sky Bar เป็น Poolside Bar ด้วยครับ บรรยากาศเนี่ยเหมือนอยู่โรงแรม ห้า ดาว ที่ก็ช่วยให้เราพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ และถ้าใครอยากมาว่ายน้ำครับ ก็มี Sky Pool ความยาวเนี่ย ยี่สิบห้า เมตรด้วยกัน ด้านบนแอบมีdetail เล็ก ๆ ด้วยนะฮะ เป็นการกรุด้วยอลูมิเนียม composite ครับ ก็สะท้อนภาพจากสระว่ายน้ำถัดมาครับยังมีจากุซี่นะฮะ แล้วก็ glass pool ที่นึกภาพนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยพอมาว่ายเราก็จะสามารถมองเห็นไฟในเมืองแล้วก็วิวจตุจักรพร้อมกับมุมนั่งเล่น swing bed ตรงจุดนี้เองถ่ายรูปออกมานี่เหมือนเราไป vacation ตามโรงแรมจริง ๆ เลยแหละ และด้วยความที่ floor to ceiling เนี่ยสูงมากๆครับ เราก็จะมีมุม pool terrace ที่อยู่ด้านบนเป็นชั้นลอยอีกด้วยแหละครับ จุดนี้เรียกว่า Sky Cube ครับ ก็ประกอบไปด้วย Theater Room ให้ได้มานั่งดูหนังกันเพลินๆ และนอกจากนี้ก็ยังมี Nintendo Switch ให้ลูกบ้านมาเล่นกันได้อีกด้วยครับ Co-working Space ก็จะเห็นเป็น City View ฝั่งถนนวิภาวดี ไฮไลท์คือผนังกรุด้วยหินอ่อน White Onyx ทั้งแผงเลย ให้ความโอ่อ่าและก็หรูหรามากๆ แต่ถ้าเกิดถามผมนะ ผมคงต้องบอกว่าผมชอบจุดนี้มากที่สุดครับ กับ Workout Space ครับ ลองนึกภาพตามผมดูนะ ว่าถ้าเกิดเราวิ่งบน treadmill ไปออกกำลังกายไป แล้วก็เห็นวิวสวนจตุจักรเต็มลูกหูลูกตาแบบนี้โอ้โหสวยงามมากจริง ๆ ครับ จุดนี้จะมีอีกหนึ่งส่วนคือ Fitness on Demand ที่มีเครื่อง Icaros ให้ลูกบ้านก็มาจับจองแล้วก็มาใช้กันได้ด้วยแหละครับ แต่หนึ่งจุดที่ผมอยากให้ทุกคนไปดูกันพร้อมกับผมณตอนนี้เลยนะ คือ Sky Lounge เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นวิวสวน เจ็ดร้อย ไร่ได้เต็มลูกหูลูกตาแบบนี้เลยครับ แต่นอกจากนี้ชั้นนี้ก็ยังมีทั้งซาวน่าแล้วก็มี Kids Room ด้วยแหละครับ ส่วนชั้นสูงสุดจริงๆเนี่ยคือบริเวณ Sky Garden หรือว่า Rooftop ก็จะเห็นวิวเนี่ยรอบทิศทางเลยนะ ทั้ง City View แล้วก็จตุจักร Park View ด้วย โดยก็จะมีโซนของ Co-Kitchen ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งบาร์บีคิวนะฮะให้เรามาปิ้งย่างกันได้ ลองนึกภาพนะ ว่าถ้าเกิดเรามาปิ้งย่างมาปาร์ตี้กันอากาศเย็นๆแบบนี้ ผมว่าสบายมากฮะ ดูส่วนกลางกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูยูนิตของที่นี่กันนะครับ กับ The Privacy Jatujak ครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันทั้ง one bed two bed แล้วก็ loft ด้วย ซึ่งแอบบอกนิดนึงนะครับว่า loft ตอนนี้ใกล้โซเอาแล้วด้วยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันห้องแรกที่ผมพามาดูนะฮะเป็นห้อง one bedroom ขนาด สามสิบจุดห้า ตารางเมตรครับ ห้องนี้ที่ผมชอบเลยอย่างแรกเลยก็คือห้องเป็นห้องตอนลึก เพราะว่าเราสามารถแบ่งสัดส่วนห้องเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะครับด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเป็นห้องครัวนะแล้วพอมีบานเลื่อนปิดแบบนี้ก็กลายเป็นห้องครัวปิดจะทำอาหารเนี่ยก็สบายๆไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นเลยนะครับถัดมาตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่เป็น living area กว้าง สี่ เมตรด้วยกัน วางทีวีจอแบบ หกสิบเจ็ดสิบ นิ้วเนี่ยได้สบายเลย แล้วก็โซฟาตัวใหญ่ก็สามารถตั้งตรงนี้เอาไว้ได้แบบนี้เลยครับอ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่าที่นี่ floor to ceiling เนี่ยนะครับสูง สองจุดเจ็ดห้า เมตรด้วยกันนะครับ และข้างหลังตรงนี้คือห้องนอนครับ ห้องนอนตรงนี้อย่างที่เราเห็นกันแหละว่าเขา Design ออกมาให้ดูเป็นห้องแบบแมนๆหน่อยผมก็เลยค่อนข้างจะชอบมากนะวันนี้แต่งตัวมาเข้ากับธีมห้องนี้เลยนะครับ และทุกยูนิตของ type นี้นะครับก็จะได้เป็นวิวสวนจตุจักรแบบนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวห้องต่อไปที่จะพาไปดูเป็นห้องที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากไปดูกันครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้อง one bedroom ขนาด ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตร ทุกห้องของที่นี่ครับก็จะขายแบบ fully fitted ครับ เพราะฉะนั้นครัวเราก็ให้ไปแบบนี้ เตาไฟฟ้า แล้วก็เครื่องดูดควันต่อตรงออกนอกอาคารจากฟรังเก้รวมถึงสุขภัณฑ์ตู้ต่างๆ ก็จะได้แบบนี้กันไปเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีกระจกตู้เก็บของในตัว พร้อมไฟซ่อน รวมถึง rain shower แล้วก็ digital door lock ด้วยแหละครับ มาดูกันที่ห้อง two bed กันดีกว่านะครับ ห้องนี้ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้าสิบสาม ตารางเมตร ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่รับวิวสวนจตุจักรได้ดีที่สุดเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับครัว L shape แน่นอนว่าได้ top หินแบบนี้เป็นหินอ่อน แล้วก็ washlet พิเศษครับ พร้อม bathtub ให้ด้วย ปิดท้ายกันที่ห้องที่ขายดีมาก ๆ นะครับ และตอนนี้เหลือเพียงแค่ไม่กี่ห้องเท่านั้น กับแบบ loft ครับ สามสิบบวกสิบแปด ตารางเมตร คือชั้นล่างเนี่ยก็จะมี สามสิบ ตารางเมตร ชั้นบนอีก สิบแปด ตารางเมตร ต้องบอกว่าทางโครงการเนี่ยให้ความสูงห้องนี้มาถึง ห้าจุดแปด เมตรด้วยกัน สเปคห้องนี้นะครับก็มีความพิเศษมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรางม่านอัตโนมัติ มีครัว top หิน white Carrara นะครับ สุขภัณฑ์ washlet และ walk-in closet ที่จัดเต็มมาให้แบบนี้เลยครับ สุดท้ายแล้วนะครับ โครงการ The Privacy Jatujak นะครับผมว่าเหมาะคนที่กำลังหาคอนโดใหม่ แล้วก็อยู่ใกล้กับ Interchange Station ก็เชื่อมต่อระหว่าง บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที รวมถึงได้วิวสวนแบบนี้นะครับที่ทุกคนได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้ในคลิปนี้กันไปแล้วนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในกรุงเทพของเราเนี่ยก็จะมีอยู่อีกสอง location ด้วยกัน คือที่สีลมที่ก็จะได้เป็นวิวของสวนลุมพินีนะครับแล้วก็อีก location คือที่อโศกก็จะได้เป็นวิวของสวนเบญจกิติ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยราคาก็โดดขึ้นไปหลายเท่าตัวและราคาก็ไปหลายล้านแล้วนะครับผมว่าตรงนี้ก็เลยน่าจะเป็นหนึ่ง location ที่ตอบโจทย์ทุกคนในราคาเพียงแค่ สาม ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าเกิดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะโทรมาสอบถามกันได้ที่ หนึ่งเจ็ดสามเก้า ครับ